อ่ะอัดละ วันนี้เรามาแข่งแคนกันนะครับ อี พี ที่สองของแคน
บอล
ทำไมไม่กดวะ แคนเรามีแค่ หกคน แคนมันมีเจ็ดคนใช่ไหม แคนแคนมันเยอะก่อนกว่า คลิปที่สอง ที่อัดวอลแคน แคนเขาเวลหกแคนเราเวลสอง แคนเรามีปืน น่าจะดีอยู่ ไม่แหลกยังวะ ฝั่งมันมีบาเลตไหมอามโอ้ยเชี่ยระเบิดมาเลย โอ้ยไม่โดนเว้ย เลือดแค่ร้อยห้านนท์ขอคิดได้ดินนท์จะบุ มา ลูกศูนย์เท่าไหร่วะสี่สิบนัดเลยวะเอสดี คู่หกสิบ แม็กทำไมมันกระตุกวะแม็กหัวหน้าแคน หัวหน้าแคนมีเจอกันบอกหัวหน้าแคนอะ เอาหนีไปไหนอะโอ้โหเฮ้ยแม็กไอ้เชี่ยมาทางนี้มาทางนี้อาม นี่นี่ อ้าว โหดไปวะครับ น้องขอขอคิดใหม่ อามภาคมาดิ จะบัวนนท์ นนท์ขอคิดหน่อย ปาปืนนนท์ ไปดูสั้นกันกัน นั่นหัวหน้าแคนตอนนี้เป็นประสบปัญหาหลุด เชี่ยไม่ใช้คิดเลยยิงไม่โดนไม่เอาละ แคนนั้นโหดมากครับ แคนเราหลุดไปตอนนี้ห้าต่อเจ็ดน่าจะสวย เรามาดูอาร์มครับควงเงิน โอ้ โอ้ ยิงไปไม่โดนสักนัดเลย วางเอวางเอวางเอ โอ้ยิงไปแล้วหนึ่งตัวครับ อาร์มกูอาร์มอย่า ยิงยิงเออหลังหลังอาร์ม ยาวยาวอ่ะตรงยาวอ่ะ ไปดิ โดดไปแล้วจะเจอเอาไปไหนเอไม่เหรอ อ้าวแพ้แน่เลยครับฝั่งมันมีเยอะกว่า ตอนนี้มันนั่นแหละ เดี๋ยวดูหลังให้ ป้องกันไว้อย่างเดียวดิ ใคร ไปดูบีคนหนึ่งกล้องไปดูบีได้บอกกล้องใช้ปืนเลย กล้องใช้ปืนอะไรวะ กล้องใช้ปืนอะไรคิดแต่ไม่ต้องดูสั้นไปหาบู อาร์มใช้ปืนอะไรอ้าวไม่มีใครใช้ไรเฟิลจู่โจมเหรอ งั้นไปดูบีคนหนึ่งนนไปดูบีนนไปดูบี ไปดูตรงที่จุดหลอยอ่ะ จุดหลอยตรงนั้นนนที่เขายิงไปที่เขานนไปยิงตรงที่เขายิงอ่ะเออ โหอาร์มโหดอัก เฮ้ยเอเอยาวมาเอมาเอ เอเอหน้าเอ เอบานเอบานนนมา ช่วยกล้องดิอาร์มเว้ย เอบาน เอเอ เอเอ มันตายไปแล้วครับ เรา ยิงศพมันครับ มันบังอาจ ชนะครับ คนภาคอะนนท์ไอดิวไออาร์ม ไม่เห็นมีเสียงเลย ว้าวอ้าวอ้าวแล้วเขาพูดคำหยาบคายเราจะแบนเขาครับเลี้ยวตองศูนย์เจ็ด ที่สี่ ที่สี่กระลงป้องมากครับคิวแค่หนึ่งตัว นนท์เป็นประจำตำแหน่ง จะดูให้ ไอ้กูคิวกูตายน้อยกว่าเออ ไอเดียวไปดูตรงนั้นหลับสั้นมายัง ถ้ามาบอกด้วย อ้าวหนีมาหนีมาดิวหนีมาเดี๋ยวยิงระยะไกลให้ หนีดิ อาร์มอยู่ไหนบอกด้วย นนท์มา นนท์มีบีไหมนนท์มีบีไหมดูด้วย มันไม่มาเอกันเลย ควายอยู่หลังไม่มีดิวไปดูสั้นดิไปดูดิเดี๋ยวมาหนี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  หนีหนีเอออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เออหลายกูอะ นนท์อยู่ไหนนนท์บอกเลยนนท์เดี๋ยวหลังหลังมึงอะ กูเห็นแล้วเอาเอาโอ้ยเหี้ยหลังกูด้วย เดี๋ยวไปยิงอีกใครเบิดตัวตายดิวฆ่าตัวตายอย่าให้มันฆ่าเรา นนท์ถ้าเองอยู่บีเองตายเองก็บอกเลยดิ เขาไม่รู้
ไม่ไม่ติดไม่ไม่ติดสาย
เออ
เอาไปลงสายเดี๋ยวก็รู้ละ
เออ ให้มันติดให้ได้ไปดูบีหน่อยจะรู้ว่ามันมายัง ไอเดียวไปจำตำแหน่งที่เดิม ประจำตำแหน่งดิ ควาย แล้วก็ยิงไปเลย เอาป่ะมีเดี๋ยวกูบอก หัวหน้าแคนบอกให้สู้เว้ยครับ เดี๋ยวไปดูไปดูสั้นดิดู
ก็เชียร์ตลอดเลยนะ
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้คุ้มกันให้ ขว้างใหม่มันมาเหรอ มาแล้วดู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  โอ้เหี้ยตายนี่ไงวะแม่นเกิน โอ้เอเออาร์นนเอนนเอ ไม่ไปดูตรงยาวตรงนั้นวะนนมาสู้ไปตรงนี้ไปเอเลยมันอยู่เอกันหมด
วางเสร็จจะได้เห็นไง
นนเอเลย ยิงยิง วางวางซ้าย โอ้โห โหแล้วคลิปนี้เราน่าจะแพ้ มาใหม่ทีมเราน้อยกว่าใช่ไหม
คิวใครไม่ได้
แผนอะไรดีวะ ไอ้นนท์ขอคิดดิจะบู๊แล้ว เองไป น่ะน่ะจะบู๊ เดี๋ยวไปกูสั้น
แล้วกูไปหลบที่เดิมแล้วกันนะ
กูเหรอ มาเดี๋ยวยิงแม่งเดี๋ยวยิง เชื่อมันแม่นเกินวะโป๊บอกครับ เขานั่งอยู่ เลื่อนไปร้อยสามสองทุกคน นนท์ ยิงยิงยิง เออนนท์ไปบีก่อนไปไปเออไปเอลงไปเลยลงไปเลย
ซ้ายขวาซ้ายขวา ตามไปแล้ว
หลังหลังโอ้ดูไม่เห็นอาร์มยิงอาร์ม
เรียบร้อย
อาร์มเข้าไปกู้ดิ มันอาจจะอยู่ข้างในก็ได้ยิงยิงยิง
คน แล้วคน
เย่
เออ
ต่อต่อชีวิตแคนไว้ต่อชีวิตแคนไว้ ทีมมันนะโปครับหาว่าทีมเราโป
เออ
อาร์มไม่พลาดเพราะเขาใช้โปเปล่าครับ บอยเปิดไมค์ทิ้งไว้กัน อ้าว
โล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 
โคตรอาร์มเอาชนะได้เว้ยถึงโปมันก็ชนะได้
อาร์มสั่งมาเลย
เร็วกูอยู่ที่โหลอยู่เนี่ยกูคุ้มกันอย่างเดียว กูกลัวไว้ดิวเดี๋ยวกูไปเอามามา ไอดิวออกแล้วกูวางซีห้าก่อน อ่ะดิวไปไปตรงยาวไปตรงยาวกูมาตรงยาวกู ห้ามอยู่อยู่อยู่ฐานไป มันมาแล้วดิวคว้างระเบิดมาแล้ววางระเบิดมึงด้วย เด้โดนระเบิดกูด้วย เฮ้ยเหลือแปดสิบ เอหมดนนเอหมดเอนนมานนมามายัง เฮียบานเลยสัตว์เอ้ยโอ้บานเลยไม่ไหวเทนเต็มฝูงเลย
ไหนแล้ววะ โอ้โหชิบหาย
มอลลี่โหด เย่ชนะต่อชีวิต
โอ้ยใจหายเรียบ
เอ้ยเมื่อกี้มาโคตรเยอะเลยเห็นศพใครเห็นใครเป็นไรหนีเลยเมื่อกี้ให้ดูคลิปโอ้โหแม่งมาโคตรเยอะอะเมื่อกี้ แต่วางซีห้าก่อนเมื่อกี้อะแม่งโดนเต็มๆอะแต่ไม่ตาย วางไว้ตรงนี้มั่ง วางตรงนี้เนี่ยแม่งเห็นชอบซุกกันเดี๋ยวไปอยู่หลบที่ที่เดิมต่อ มาแล้วดิว คว้างเบิร์ดมาแล้วนนดูบีไว้ดิเดี๋ยวมันมาไอ้ดูตรงนั้นก็ได้ดูตรงนั้นก็ได้ มาแล้วดิว
อ่ามาตรงไอ้เหี้ยนนท์เยอะอะ
เฮียระเบิดซีห้ากูหมดแล้วเหรอ ไอ้ดิวมันกู้แล้วกล้องไปกู้กล้องไปแล้ว เฮียโหดว่ะ
เออชิบหาย
โป๊เปล่า
หลบยังยิงโดนอ่ะ
อามเอาชนะได้อาม
อ่ะเปิดโปรเลยอ่ะ
อามชนะได้ความหวังอยู่ที่มึงสิบเก้าตายสี่
เก่งหายอ่ะ
มันไม่โปรออกไออามอ่ะไม่ล็อกด้วยโอ้เฮียล็อกล็อกล็อกกูเชื่อแล้ว
ยอด
กูเชื่อแล้วมึงล็อกอามเอาชนะได้อามกูรู้โอ้ยไอควายมึง มึงโปร
เดียว ล็อกหาอะไรล่ะ
อย่ากูเห็นมึงยิงแล้วไปอีกข้างนึงไม่เป็นไรเอามาชนะได้ดิเอางั้นเตะเลย อ่าแค่นี้ครับ
อ่ะเฮ้ย
เราแพ้
อะไรหรอ
อัดวิดีโอจบแค่นี้